สวัสดีค่ะ อุ้ย อือหือหกทุกอย่าง เอ๊ะไม่ต้องเปิดหรอกชีพ
Go. I'm so possessive, I'm so possessive,
Let's go.
I'm so possessive, I'm so possessive, I'm so possessive, so I swag.
สวัสดีค่ะทุกคน ก็พบกับช่อง Jukim Channel อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงมาประมาณปีกว่าได้นะคะ ถ้ากล้องสั่นก็อย่าว่ากันเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อค่าเครื่องกล้องนะคะ ก็วันนี้ที่มาทำคลิปก็จะมาคือ ก็จะมาคืออะไร ก็จะมาคืออ่าพูดในเรื่องของการศัลยกรรม เพราะว่าดิฉันนั้นจะมีการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตนี้นะคะ ก็จะเป็นในวันที่ ยี่สิบ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ก็คืออีกประมาณอ่ะวันกว่าๆ เราก็จะทำการศัลยกรรมแล้ว ซึ่งเราจะศัลยกรรมส่วนไหนแล้วก็จะยังไม่บอกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถามคุณหมอว่าเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็นะคะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะได้ดั่งใจที่อยากได้ไว้ไหม แล้วก็มันจะเป็นยังไง มันจะรอดไหมนะคะ เอาใจช่วยดิฉันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตแบบว่าวันต่อวัน ก็ไม่ได้วันต่อวันหรอก ก็อาจจะแบบว่าวันแรกที่หลังทำ แล้วก็เจ็ดวันหนึ่งเดือน แล้วก็อะไรก็ว่าไปนะคะ เราทำศัลยกรรมที่ไหน แล้วเราจะบอกอีกทีตอนที่เราถึงสถานที่นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ ก็เราทำที่ บี เอ็น Clinic นะคะ อยู่ที่สาขาขอนแก่นนะคะ เพราะ บี เอ็น Clinic มีสองสาขาเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการคลีนหน้านะคะ ด้วยน้ำยาเช็ดเครื่องสำอาง แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อชำระล้างเชื้อโรคนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขั้นตอน swab นะคะ ก่อนทำศัลยกรรม อันนี้ก็เป็นหลังผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการฉาย ยู วี นะคะ แบบว่าให้มันหายบวมนะคะ ลำลา ก็คือนี่นะคะ จะเป็นอัปเดตในของวันที่สอง เพราะว่าเราจะนับเป็นวันแรกคือวันที่เราทำ แล้วนี่คือคืนที่สองนะคะ คืนที่สองแล้วน้องก็มีอาการแบบบวมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่ หรือเปล่านะคะ นี่ประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นความพึงพอใจนะคะ ครั้งนี้ก็จะมาเป็นการโชว์วิธีการรักษาแผลแล้วก็ กินอะไรบ้าง แล้วก็แบบเออมีอะไรที่เป็นตัวช่วยในการลดบวมบ้าง ให้เราแบบว่าสบายอกสบายใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำความสะอาดหน้านะคะ ก็จะบอกว่าอ่าทางคลินิกได้มีการให้เป็นชุดยาสำหรับการดูแลหลังทำศัลยกรรมตาสองชั้นมานะคะ ก็จะมีเป็นยานะคะ อันนี้เป็นยาลดอักเสบ ยาแก้ปวด เป็นขี้ผึ้งทาตา แล้วก็จะมีสำลีก้านแล้วก็เกลือให้นะคะ ในการเช็ดดูแลความสะอาดเนาะ ส่วนพวกยากินก็จะมีสองตัวที่โรงพยาบาลให้มานะคะ ในตอนแรกก็คือมีตัวลดอาการอักเสบกับยาแก้ปวด แก้ปวดก็คือกินเมื่อปวดนะคะ ส่วนยาที่นี่นี่รู้สึกว่าสบายใจที่จะกินเพื่อแบบว่าให้ร่างกายแบบฟื้นตัวเร็วก็จะเป็นสมุนไพรของอภัยภูเบศรเราก็จะกินน้ำมะพร้าวของโคโค่แม็กซ์ จริงๆก็อยากแนะนำว่าให้กินเป็นมะพร้าวเป็นลูกดีกว่า เพราะว่ามันก็จะมีความสดกว่า แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงก็กินเป็นโคโค่แม็กก็ได้นะคะ เป็นมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีกินตัวเสริมมาก็มีสองตัวก็คือยาบัวบกกับน้ำมะพร้าวที่โดบกินทั้งวัน เพื่อความแบบว่าลดบวมลดช้ำนะคะ ในการเช็ดตาก็คือเราจะมีน้ำเกลือนะคะ กับสำลีก้านนะคะ ก็เราจะทำการเอาน้ำเกลือนั้นเทใส่สำลีก้านนะคะ แล้วเราก็จะทำการเช็ดบริเวณแผลโดยเช็ดไปในทิศทางเดียวนะคะ เราจะไม่เช็ดไปเช็ดมานะคะ เราก็จะทำการใช้อันนี้นะคะ เป็นขี้ผึ้งทาตานะคะ เราก็จะบีบยานะคะ ลงบนก้าน
แล้วก็ทาไปเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราทากับน้ำเกลือนะคะ
เพราะในช่วงนี้เรายังไม่สามารถล้างหน้าด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าที่เราใช้ประจำได้นะคะ เราก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ เทใส่กระดาษทิชชู่เปียกเพื่อที่จะเช็ดหน้านะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ วันนี้หลังจากครบไป ห้าถึงหก วันนะคะ อ่า ทางคลินิกก็จะนัดตัดไหมนะคะ วันนี้เราก็มาคลินิกเนาะ
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดไหมของทางคลินิกนะคะ ก็คือไม่เจ็บเลยเหมือนแบบถอนขนคิ้วอะไรเงี้ย มันแบบเลิศมาก
นี่ก็คือสภาพแผลหลังจากที่ตัดไหมเสร็จนะคะ สวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะคะ หลังจากที่มีการตัดไหมไปนะคะ ก็จะมาอัปเดตแผลว่า แผลตานั้นเป็นไง แผลตาก็เริ่มปิดชิดแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะทำอะไรกับใบหน้าได้มากขึ้นแล้วนะคะ หลังจากตัดไหมมาเจ็ดวันแล้ว คุณที่พยาบาลก็บอกว่าไม่ต้องทายาขี้ผึ้งแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะสั่งยาลดรอยแผลเป็นไปนะคะ ก็ได้มีการแบบลองแอบแอบแอแอแบบแต่งหน้าไปแล้ว ก็แบบว่ามีความแบบเยี่ยวที่สุดในโลก
สายฝอตัวจริงพูดแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีอ่าเมื่อครบ หนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเป็นการจบคลิปนะคะสำหรับคลิปการทำศัลยกรรมตาสองชั้นครั้งแรกของจูคิมนะคะ
Many months later.
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็กลับมาในรอบของ สองเดือนนะคะ ที่ทำศัลยกรรมมานะคะ ก็แบบว่าให้ดูความฉ่ำ ต้องฉ่ำมากพูดแค่นี้นะคะ ไม่รู้สึกผิดเลยที่ไปทำมา รู้สึก happy มากๆ แผลในระยะสองเดือนนะคะ ก็รู้สึกว่า น้องเริ่มแบบว่าเริ่มดีขึ้นมากๆจากตอนหนึ่งเดือนนั้นนะคะ ก็คือแบบ happy มาก ตอนนี้ก็แต่งตาได้ปกติทำอะไรได้ปกติแล้ว ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็ แบบ มันดีอะถามว่าตอนนี้มันยังเหลือแบบเป็นรอยรอยขีดขีดมันก็ยังเหลืออยู่เพราะว่ามันก็เพิ่งสองเดือนอะเนาะมันมันยังไม่ได้ผ่านอะไรไปมากอะค่ะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าแบบทำอะไรไปบ้างเนาะก็คือจูคิมได้มีการทำตาสองชั้นนะคะ โดยการกรีดยาวกรีดหนังตากรีดกล้ามเนื้อตา ตัดไขมัน ตกแต่งไขมันก็คือทำทั้งหมดไปเบ็ดเสร็จ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ โดยทำที่คลินิก บี เอ็น นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า บี เอ็น คลินิกสาขาขอนแก่นค่ะ จริงๆ บี เอ็น คลินิกมีสองสาขาก็คือมีสาขาขอนแก่นกับสาขาอุดร แต่ว่าจูคิมเลือกทำที่สาขาขอนแก่น เพราะว่าจูคิมอยู่ขอนแก่นเนาะ นะคะ ทางคลินิกก็คือดูแลดีมาก ก็คือจะเล่าว่าจูคิมเกิดเหตุการณ์แบบที่ไม่น่าเกิดกับจูคิม <laughs> แต่ว่ามันมันไม่ใช่ความผิดของคลินิกอะไรเลย มันเป็นความผิดของจูคิมเองก็คือได้เกิดการแผลปริหนึ่งครั้งหลังจากตัดไหมไป รอบแรกนะคะ ก็คลินิกก็ดูแลเต็มที่มาก พาไปหาคุณหมอให้คุณหมอเย็บไหมแบบเต็มที่มากแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลคนนี้นะคะ ที่เป็นเด็กดื้อที่ทำให้แผลตาปรินะคะ แต่ว่าเออนั่นแหละ เออมันก็ผ่านไปแล้ว มันก็เรียบร้อยแล้ว หลังจากเย็บครั้งที่สองแล้วก็ไปตัดไหมรอยแผลก็ไม่ได้ผลอะไรนะคะ เพราะว่าคุณหมอเก่งมากแบบ คุณหมอไม่ได้เย็บแบบเย็บยาวอ่ะ คุณหมอเย็บทีละได้แล้วก็ตัดแล้วก็ได้แล้วก็ตัดคือแล้วแบบว่ามันทำให้การเป็นคีลอยด์แบบยากมากนะคะ รอยแผลก็สวยมากๆด้วยเช่นกันนะคะ นี่แหละ แบบความปังอะทำเถอะจริงๆ ส่วนใครที่สนใจที่จะทำนะคะ ก็สามารถทักไปที่เพจ บี เอ็น Clinic สาขาขอนแก่นได้เลยนะคะ หรือสาขาอุดรก็ได้นะคะ ถ้าใครสะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำศัลยกรรมตาครั้งแรกของจูคิมนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีการทำศัลยกรรมอะไรต่อๆไป หรือจะมีการฉีด อะไร ต้องมีอยู่แล้วคุณพี่มันต้องมีอยู่แล้วนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตาสวยแล้ว เขาเรียกว่าสายฝอตัวจริงแม่ อย่าแซว เขาเรียกว่าสายฝอตัวจริงจริง